ฟาดเดือด อดีตศัลยแพทย์โพสต์ถึงคดีแตงโมอย่าไปกลัวบุคคลเหล่านี้ล่าสุดวันนี้ สี่ มิถุนายน หกห้า นายแพทย์ Tavatchai ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพร้อมเขียนข้อความระบุว่าจนถึงวินาทีนี้ไม่เคยเห็นบุคคลในภาพตัวจริงยกเว้นพี่ไทยที่เจอตอนน้ำท่วมไม่มีเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องและยังมีทีมงานอีกจำนวนมากช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความรู้ตามวิชาการหาข้อมูลหาข่าวปล่อยข่าวเพื่อยืนยัน เอ เอฟ ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆการทดสอบต่างๆและที่สำคัญมากๆคือการแชร์และประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความจริงต่อสู้กับการกระทำที่ระยำไม่ว่าจะอยู่ในสำนวนหรือนอกสำนวนประชาชนที่ไม่สยบยอมต่อความอยุติธรรมทุกคนคือฮีโร่อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความเพิกเฉยปิดบังความเป็นฮีโร่ในตัวคุณเราไม่ได้สู้เพื่อน้องแตงโมคนเดียวแต่สู้กับความฉ้อฉลของผู้มีอำนาจรัฐและบริวารและหลังจากที่นายแพทย์ Tavatchai ได้โพสต์ข้อความรวมเหล่าคนดังที่ช่วยกันต่อสู้ทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมก็มีแฟนๆรวมถึงชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยคดีน้องแตงโมค่ะขอให้คุณหมอและทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและนำความยุติธรรมให้ประชาชนคนไทยที่รักความยุติธรรมและรักน้องแตงโมขอบคุณค่ะสู้ๆนะครับสู้ครั้งนี้ไม่มีคำว่าชนะหรือแพ้ขอบคุณที่สู้เพื่อความยุติธรรมและเพื่อสังคมไทยเราค่ะกระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันเน่ามากถึงว่าคนเลวมันทั่วบ้านทั่วเมืองขอบคุณทุกท่านจริงๆที่หาความจริงเป็นต้นครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ